สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุม ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกุมในช่วงนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่ความกังวลใจเข้ามานะคะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีความเครียดหรือมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความ หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราจะต้อง เดินเรื่องเอกสารต่างๆ ให้เกิดความเรียบร้อย หรือให้ถูกต้องให้ถูกระเบียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารที่มันหมดอายุนะ แล้วมีความสำคัญก็ต้องไปต่อ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ต้องเตรียมเอกสารในเรื่องของการ เดินเรื่องกับสถาบันการเงิน หรือการยื่นเรื่องขอกู้เงินต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการกู้มาลงทุน หรือว่ากู้มาสร้างบ้านแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินเอกสารนะคะ ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องทำให้ถูกต้องนะ ถูก กฎระเบียบนะคะ จะทำให้ในเรื่องของนะคะปัญหาต่างๆจะไม่มากนะคะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่ความใจร้อนนะคะ หรือปัญหาต่างๆยังเข้ามานะ ทำให้คนที่เกิดราศีกุมนะคะ ยังเกิดความกังวลใจค่อนข้างมากนะคะ แต่ถ้ามองในเรื่องของงานนี่เห็นอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องนะคะ หรือตำแหน่งญาติพี่น้อง หรือตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสนับสนุนกับเรื่องงานอยู่ แล้วก็เพื่อนด้วยนะ อาจจะเข้ามาสร้างโอกาสกับเรื่องงานนะ หรือเข้ามาแนะนำในเรื่องของการทำงานให้ หรือว่าแนะนำให้เราไปสมัครงานที่ไหนนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมด้วยค่ะเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปสมัครงาน หรือความรับผิดชอบที่เราได้รับมอบหมายมาแล้ว โดยเฉพาะเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ต้องทำให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ จะมีอิทธิพลของไพ่นะคะ ปัญหานะคะ เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ เรื่องของปัญหานะคะ ที่ทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ อาจจะต้องแบบว่าใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องทำให้เรื่องของงานเกิดความเรียบร้อยด้วย คือปลายเดือนมันจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะวิวาท แล้วก็อยากให้เกิดขึ้น แล้วก็ต้องทำงานหรือทำรายละเอียดนะคะ กับเรื่องของเอกสารต่างๆให้ดีด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของนะคะการเงินนะคะ ก็มองว่ารายได้ยังเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะ การเงินที่มันเข้ามาในตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรัก หรือแม้แต่นะคะในเรื่องของเรื่องบริวารหรือเรื่องลูกหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ เพียงแต่นะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารนะการถูกปรับค่ะ หรือแม้แต่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วย แล้วก็นะคะในเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมเรื่องของปัญหาตรงส่วนนี้นะคะ โดยเฉพาะนะคะดวงชะตานี่ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะ แล้วก็ในช่วงปลายเดือนนะคะ จะเป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก และเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เกิดประโยชน์ รวมถึงเรื่องของการลงทุนในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกาย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากค่ะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะ จะพบรักกับคนผิวขาวนะคะ ถึงจะไม่ขาวมากนะ ก็จะเป็นคนที่ไม่คล้ำนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะเก่งกับเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ อิทธิพลของไพ่ความรักดีๆนี่ยังเกิดขึ้นสำหรับคนโสด เพียงแต่ว่านะคะ มันยังมีเรื่องของปัญหานะคะทำให้คนโสดนะคะ ยังไม่สามารถเปิดใจได้อย่างชัดเจนนะ คือไพ่10ถ้วยที่เป็นไพ่รักแท้นะ แต่ยังเจอไพ่3ดาบเข้ามากระทบ ซึ่งหมายความว่าในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคนที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเรามาก แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถมาส่งเสริมกับเรื่องของการเงินหรือธุรกิจเราได้นะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีปัญหาตรงส่วนนี้ ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดีไหม เขาเป็นคนที่เราสามารถพัฒนาได้ไหม สามารถพัฒนาได้ เพราะไพ่ความรักหรือไพ่รักแท้เนี่ยมันเข้ามาเคลื่อนไหวค่ะ คนโสดก็อาจจะต้องแบบพยายามนะคะ ลดในเรื่องของมาตรฐานลง แล้วก็ต้องพยายามนะคะ ในเรื่องของการเปิดใจพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ อย่าไปกดดันกับเรื่องของความสัมพันธ์อะไรมากในช่วงนี้นะคะ จะทำให้มีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นคู่กันแหละนะคะ แต่นะคะบางคู่นี่ก็เอาแต่ทำงานหาเงินอย่างเดียว ต่างคนต่างหาเงิน ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างไปเที่ยวนะคะ ไม่ได้มีเวลานะคะ ให้กันเท่าที่ควรนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ความรักหรือไพ่ที่เป็นรักแท้นะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การแยกกันอยู่หรือการหย่าร้าง หรือปัญหาความไม่เข้าใจกันอยู่นะ ฉะนั้นสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ อาจจะต้องปรับกันให้มากนะคะ แล้วก็ต้องพยายามนะคะ เติมความหวานกันให้เยอะหน่อยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ในช่วงปลายเดือนแหละนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่มีปัญหาการเงินด้วยนะ เข้ามากระทบกระทั่งกัน หรือแม้แต่คู่ครองคนรักอ่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินหรือมีปัญหาสุขภาพเข้ามา ก็ต้องดูแลใส่ใจกันให้เยอะนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่เดอะมูนนี่ก็เป็นไพ่โรคเครียดโรคไมเกรนอ่ะ อาการพักผ่อนน้อย น้ำเหลืองไม่ค่อยดีค่ะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะ รวมถึงนะคะ การทำงานของไตนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะ แล้วก็นะคะ หัวใจความดันค่ะ การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะคะ โครงสร้างกระดูกด้วย อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่าในช่วงนี้จะมาหมดเลยนะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มาก แล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่อาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ หรือการผ่าตัดเล็กๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่นะคะละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องทำงานเช้ามากขึ้น หรือทำงานค่ำมากขึ้นค่ะ แต่ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ฉะนั้นถือว่าในเรื่องของงานอาจจะเหนื่อยนะ แต่ผลตอบรับกับเรื่องของการเงินนะคะ ยังเกิดโอกาส ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็ถือว่ามีคนดีๆเข้ามานะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวค่ะ ควรจะเป็นเพื่อนกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีความระแวงสงสัยหรือมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากนะคะ อันนี้ให้ไปปรับนะคะ ถ้ามีความคิดที่จะซื้อที่หรือนำที่มาทำให้เกิดประโยชน์หรือแม้แต่นะนำที่ไปเข้าจำนำจำนองนะคะ อันนี้ก็มองว่ามันยังเป็นชื่อผลของไพ่ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ แต่ก็ต้องนะคะมีเอกสารนะคะที่ชัดเจนด้วยนะกับเรื่องของการไปจำนำจำนองนะคะ กับเรื่องของที่นะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของกฎหมายตามมานะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าการทำงานยังต้องพยายามนะ อาจจะมีปัญหานะคะ เกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ อาจจะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ยังติดขัดอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องดูแลหรือทำให้เกิดความราบรื่น หรือทำให้เกิดความละเอียดนะคะ รอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วย โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านบุคคลบุคลากรนะหรือทำงานด้านการเงินนะคะ ต้องทำให้เกิดความละเอียดนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินรายได้อาจจะเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังเยอะค่ะ แล้วก็ดวงเนี่ยไม่ควรค้ำประกันให้ใครนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยหรือเรื่องลูก เรื่องบริวารเนี่ยนะ อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสด พบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะ แต่ความสัมพันธ์นะคะยังต้องใช้เวลานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ความรักก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่าโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ จะมีข่าวดีในช่วงนี้ค่ะ คนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวจะเข้ามาสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ จะเป็นที่รักนะคะของบุคคลทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ จะเข้ามาเมตตาค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคารมีดวงที่จะพบรักแท้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่กันเป็นคู่แท้นะ ถ้ามีความคิดที่จะลงทุนร่วมกันถือว่านะคะ ลงทุนได้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานที่เราไม่ถนัดนะคะ แต่ขอให้เรียนรู้นะคะ รวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เรามีโอกาสที่จะต้องไปฝึกฝนอบรมงานด้วยนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นโอกาสที่ดีอยู่ แล้วก็เรื่องของการทำงานในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานนอกสถานที่นะคะ หรือว่าการทำงานช่วงค่ำมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจานะคะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะส่วนเรื่องของการเงินเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แต่ยังเป็นคนที่ใช้จ่ายเยอะนะคะ อยากจะให้ควบคุมรักกัน แล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะ เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะเจอใครนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยหวานชื่นและ อันนี้ต้องไปปรับ สุขภาพร่างกายก็คือเรื่องของการพักผ่อนน้อยค่ะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท รวมถึงนะคะ เรื่องของการทำงานของไตด้วย คนที่เกิดนะคะ ในช่วงนะคะวันพฤหัสบดีค่ะ ถือว่าส่งผลดีนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเรียกไปสัมภาษณ์งานนะคะ หรือคนเข้ามานะคะ เรียกให้ไปทำงานด้วยนะ หรือแม้แต่ธุรกิจการค้าการขายนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์นะคะ อาจจะต้องลงไปควบคุมหรือลงไปเจรจานะคะ การซื้อการขายด้วยตัวเองนะ ก็จะสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว การเงินนี่รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดนะคะ มองว่ามีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักเป็นคู่ที่ทำธุรกิจร่วมกันได้ แต่ต้องเติมความหวานกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่านะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานค่อนข้างส่งผลในด้านดี เฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินนะ หรือคนที่ขายของสวยงาม ของมือสองนะ หรือของแบบก๊อปเกรด A ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจด้านนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจด้านการเงินต่างๆนะคะ ก็อาจจะเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วด้วย คนที่ทำงานเป็นเซลล์ เป็นตัวกลาง เป็นตัวแทนนะ ก็ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ดีค่ะ เป็นเดือนที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่จะสามารถหาเงินได้อย่างรวดเร็วแล้วเกิดสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยค่ะ แล้วก็เข้ามาขอคบหาด้วย ก็คือคบกันเร็วเลยนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่ามีโอกาส ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นคู่ที่นะคะ เป็นความรักที่ส่งเสริมกันกับเรื่องการเงินนะ เรื่องธุรกิจ แต่เรื่องของความหวานเนี่ยนะคะ ต้องไปเติมกันนะคะ ไม่งั้นชีวิตคู่มันจะมีแต่เรื่องของผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ ถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ งานข้าราชการ เป็นหมอ เป็นแพทย์นะคะ ขายอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ หรือเป็นช่างนะคะ ช่างซ่อมทุกอย่างเลยนะคะ ขายเหล็กโลหะอะไรลงกลึงค่ะ แล้วก็บางคนนะคะ ขายของเก่าด้วย ขายของมือสองนะคะ หรือว่านะคะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสืบสวนสอบสวน อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะ แต่ก็มองว่าเราก็ต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงาน เพราะว่างานในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับว่าต้องมีสตินิดนึง อย่าใจร้อน ต้องใจเย็นๆกับเรื่องของการไปติดต่องานหรือการเดินงานในช่วงนี้นะ อาจจะต้องใช้ในเรื่องของความใจเย็นๆนะคะ แล้วเน้นการบริการ คนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็ต้องระวังค่ะ ถ้าอยู่ในช่วงที่นะคะกำลังจะถูกบีบหรือถูกกดดันนะคะ โอกาสที่จะถูกบีบให้ออกจากงานนี่ก็ค่อนข้างสูงนะหรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการร่วมหุ้นลงทุนกันเนี่ยนะคะ มันก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับคนที่เกิดวันเสาร์เท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นเรื่องของความใจร้อน เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือการแยกกันกับเรื่องของการทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็คือค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่ควรให้ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงเนี่ยกับเรื่องของการเงินต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพต่างๆก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะคะยังไม่เด่นนะคือบางคนแบบอกหักมานานละนะอกหักมาประมาณ5เดือนละหรือเพิ่งอกหักแหละนะคะฉะนั้นอย่าพึ่งนะคะรีบร้อนในเรื่องของการคบหาใครนะคะหรือถ้าเรามีคนที่เรากำลังคุยอยู่สำหรับคนโสดนะก็อย่าเพิ่งรีบร้อนปฏิเสธนะคะควรที่จะค่อยๆคบหาหรือพัฒนากันไปเรื่อยๆก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ปัญหาความไม่เข้าใจกันแหละนะเรื่องของการระหองระแหงกันเรื่องของการทะเลาะวิวาทแล้วก็ปัญหาด้านการเงินต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ปัญหาเรื่องของหัวใจความดันนะคะแล้วก็เรื่องของอาการปวดกระดูกค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำมาประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือ วันพุธค่ะ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันอังคาร วันจันทร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันเสาร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าต้องระมัดระวังกับเรื่องงานโดยเฉพาะอาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีใครสักคนหนึ่งนะคะเข้ามาสร้างปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนให้นะคะอาจจะต้องลงไปดูนะคะหรือควบคุม control งานด้วยตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานหรือการเข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าไพ่ออกมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือว่ารายได้ยังเกิดการเคลื่อนไหวอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายแต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะซึ่งก็มองว่าเป็นเงินที่เรา อยากจะจ่ายนะคะไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรือถ้าเรามีปัญหาอะไรนะคะก็จะมีคนในครอบครัวนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาการเงินให้ค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าคนโสดต้องเปิดใจนะถ้าเอาแต่กังวลใจว่าคนนั้นคนนี้เขาจะเข้ามารักเราเขาจะมาหลอกลวงเราไหมหรือว่าจะไปรักใครสักคนหนึ่งก็ต้องมองแต่ภายนอกฐานะการเงินหรือว่าต้องไปหวังผลประโยชน์กับเขาเนี่ยมันจะพบรักยากฉะนั้นจะต้องเปิดใจก่อนปลดล็อกตัวเองก่อนจะทำให้พบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถ้ามีปัญหาอะไรกันก็มองว่ายังปรับกันได้หรือว่าควรนะคะที่จะเปิดใจคุยกันนะถับกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยที่เราต้องมาอยู่กินกันที่เราต้องมาแต่งงานกันเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์อะไรนะคะฉะนั้นอาจจะต้องคุยกันนะคะแล้วก็ เคลียร์ปัญหาใจกันในช่วงนี้ค่ะสุขภาพร่างกายถ้าอยู่ช่วงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะก็ต้องดูแลตัวเองให้มากมันก็เป็นช่วงแบบคนกำลังตั้งครรภ์มันก็ต้องมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนบ้างอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคนรอบข้างหรือสามีเนี่ยก็ต้องเอาอกเอาใจบ้างนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ มีความหงุดหงิดบ้างแหละสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์นะก็เป็นเรื่องธรรมดาต้องการเอาใจใส่นะคะค่อนข้างมากนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีการตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังค่ะปัญหาเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ